5 วิธีลดน้ำหนักแบบ IF ทำง่ายได้ผลชัวร์สำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังครับ ไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณครับ หลายคนครับอาจจะเคยได้ยินรูปแบบการลดน้ำหนักแบบ IF หรือ Intermittent Fasting ครับ คือการจำกัดเวลาในการกินนะครับ เพื่อนๆทุกคน หรือการกำหนดระยะเวลาในการกินอาหารนั่นเองครับผมจึงเป็นการลดน้ำหนักครับที่ทำให้ครับร่างกายของเราสามารถดึงไขมันสะสมออกมาใช้ได้ดีครับทำให้น้ำหนักลดลง และยังช่วยให้ร่างกายครับสามารถลดไขมันได้เร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ 1 ครับกำหนดช่วงเวลาการกินและอดอาหารให้ชัดเจนครับ เริ่มแรกการลดน้ำหนักแบบ IF จะต้องทำก็คือ การกำหนดช่วงเวลาในการกิน และช่วงเวลาในการอดอาหารให้ชัดเจนครับ เช่น ถ้าเราเลือกสูตรการทำ IF แบบ 16/8 ครับ ก็ควรเริ่มกินอาหารในช่วงเวลา 8 โมงเช้าและก็หยุดกินหลัง 4 โมงเย็นครับ ในช่วงเวลาหลังจาก 4 โมงเย็นเป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาของการอดอาหารนั่นเองครับ เราควรงดกินอาหารทั้งสิ้น ไม่แนะนำให้กินอาหารในช่วงดึกครับ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้ จนถึงวันพรุ่งนี้ครับ ให้เราเริ่มกินตอน 8 โมงเช้าครับ ช่วงอดสามารถกินน้ำเปล่าได้ชากาแฟครับ แต่ก็อย่ากินเยอะนะครับ จะส่งผลต่อการนอนได้เหมือนกันครับ 2 ครับ กินอาหารให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายครับ การทำ IF ครับจะมีช่วงเวลาการกินอาหารที่ชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ เพราะ การกินอาหารในช่วงเวลาที่กำหนดจะต้องกินให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเรานั่นเองครับ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และเพียงพอควรเน้นกินอาหารที่มีโปรตีนสูง และไขมันต่ำเป็นหลักครับ เช่น เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ผักใบต่างๆครับ รวมถึงผลไม้ที่ไม่หวานจัด คาร์โบไฮเดรตก็ควรจะเป็นเชิงซ้อนข้าวกล้อง เผือกมันข้าวโพดครับ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาล และไขมันอิ่มตัวที่สูงครับ เช่นแกงกะทิ เฟรนช์ฟราย แฮมเบอร์เกอร์ รวมขนม หวานต่างๆอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน 3 ครับ ไม่เพิ่มและไม่ลดปริมาณอาหารครับ การทำ IF จะมีการกำหนดช่วงเวลาของการกินอาหาร การอดของอาหารไว้อย่างชัดเจนตามสูตรที่เราเลือกนะครับผม ไม่ควรกินอาหารที่มากเกินไปเพียงเพราะว่ากลัวจะหิวในช่วงที่เราทำครับ และก็ไม่ควรลดปริมาณอาหารให้น้อยลงไปเพียงเพราะว่าอยากจะให้น้ำหนักของเรา ลดลงเร็วๆนะครับ เพราะนั่นอาจจะเสี่ยงทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานไม่เพียงพอครับ ยังส่งผลการทำงานของระบบภายในอีกครับเพื่อนๆทำให้ร่างกายของเราผิดเพี้ยนจนเกิดอาการโยโย่ได้นั่นเองครับผม 4 ครับผมกินอาหารครับประเภทที่ไม่ให้พลังงานในช่วงอด เราสามารถกินอาหารที่ไม่ให้พลังงานครับ เช่นน้ำเปล่า โซดา กาแฟดำ หรือชาครับที่ไม่ใส่น้ำตาล ซึ่งจะต้องมีการ ไม่เติมน้ำตาลครับ หรือว่าสารความหวานใดๆทั้งสิ้นครับ ในช่วงที่กำลังอดนะครับ เพื่อนๆทุกคน 5 ครับ ออกกำลังกายครับ วันละ 30 นาทีครับ การลดน้ำหนักควรมาพร้อมกับการออกกำลังกายครับ โดยในช่วงเริ่มต้นของการลดน้ำหนักแบบ IF ควรออกกำลังกายให้ได้วันละ 30 นาทีครับ และก็ควรออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ 3-5 วันครับ เพื่อให้ร่างกายของเราได้เผาผลาญไขมันส่วนเกินออกมาได้เร็วยิ่งขึ้นครับ เป็นวิธีที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรา ยังไงครับก็ลองเอาวิธีเหล่านี้นะครับ ไปปรับใช้กับการลดน้ำหนักแบบ IF ตามสูตรที่ ทุกๆคนครับเลือกกันไว้ครับ เชื่อว่าจะทำให้น้ำหนักลดลงโดยไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายของเราอย่างแน่นอนครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน